คอนเทนต์นี้น่าสนใจมากค่ะ
แบงค์พิมฐาทดลองเลี้ยงลูกแล้วคบหาดูใจกันมานานกว่า 2 ปีค่ะ ต้องบอกเห็นภาพนี้เนี่ยโอ้โหเอ็นดูอย่างกับ 3 คนพ่อแม่ลูกเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่รักที่หลายคนบอกว่าลงตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของหนุ่มแบงค์และพิมฐา ซึ่งล่าสุดเป็นอีกคู่ที่เราเห็นถึงความน่ารักมากมายเลยนะคะ ล่าสุดนี้ค่ะคอนเทนต์ในการทำ YouTube ของเจ้าตัวเลี้ยงลูกได้มีการทำคอนเทนต์นี้บอกว่าทดลองเลี้ยงลูกน้อยทำเอาบรรดาแฟนคลับบอกว่าโอ้โหเหมือนกับป๊าป๊าหม่าม้าตัวจริงเลยนะเนี่ยเหมาะกับการจะมีลูกแล้วล่ะอย่างไรก็คงต้องติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยค่ะ